สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ชั้นป .6 ก็มาพบกับนักเรียนในเรื่อง เปรียบเทียบจำนวน 2จำนวนโดยเขียนเป็นอัตราส่วนทั้งแบบใช้สัญลักษณ์และในรูปเศษส่วนนะคะ โดยคุณครู Siriporn โรงเรียนวัดดาวคะนองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนก่อนนะคะ อัตราส่วนเป็นการแสดงการเปรียบเทียบปริมาณ 2 ปริมาณ การเขียนอัตราส่วนในรูปของเศษส่วนปริมาณแรกเป็นตัวเศษ ปริมาณที่ 2 เป็นตัวส่วนนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ นักเรียนนับดอกกุหลาบให้คุณครูหน่อยสิคะ ค่ะ ดอกกุหลาบเรานับได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 ดอกดาวเรืองนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ดอกกุหลาบมี 7 ดอก ดอกดาวเรืองมี 8 ดอกนะคะ ถ้าดอกกุหลาบต่อดอกดาวเรือง ดอกกุหลาบมาก่อน ดอกกุหลาบก็ต้องมี 7 ดอก ดอกดาวเรือง 8 ดอกนะคะ เราเขียนอัตราส่วนแบบใช้สัญลักษณ์ก็คือ 7 ต่อ 8 แต่ถ้าเราเขียนในรูปเศษส่วนนะคะ ก็คือเศษ 7 ส่วน 8 ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เรามาดู เราต้องดูนะคะว่าเขาให้อะไรต่ออะไร ตัวที่ให้ก่อนนั้นจะเป็นตัวแรกนะคะ ต่อมาถ้าดอกกุหลาบต่อดอกไม้นะคะ ดอกกุหลาบมี 7 ดอก ดอกไม้ทั้งหมดเลย ทั้งดอกกุหลาบและดอกดาวเรือง ก็จะมี 15 ดอกนะคะ เพราะนั้นเราเขียนแบบใช้สัญลักษณ์ได้ 7 ต่อ 15 และถ้าเขียนในรูปเศษส่วนง่ายเลยใช่ไหมคะ เศษ 7 ส่วน 15 เห็นไหมคะ ง่ายมากนะคะ ถ้าโจทย์ถามว่าดอกไม้ต่อดอกดาวเรือง ดอกไม้มีกี่ดอกคะ ดอกไม้มีทั้งหมด 15 ดอกนะคะ ดอกดาวเรืองมีทั้งหมด 8 ดอก เพราะนั่นก็คือ 15 ต่อ 8 แล้วถ้าเขียนในรูปเศษส่วนก็คือเศษ 15 ส่วน 8 นะคะ ต่อไปนะคะโจทย์ข้อใหม่ มะม่วงต่อมังคุด มะม่วงกี่ใบคะ มะม่วงมี 6 ใบ มังคุดมี 5 เพราะนั้นเราก็เขียนสัญลักษณ์ได้ 6 ต่อ 5 นะคะ แล้วก็เขียนเป็นเศษส่วนได้เศษ 6 ส่วน 5 นะคะ ง่ายมาก ต่อไปนะคะ ผลไม้ต่อมะม่วง ผลไม้มีทั้งหมด 11 ผลนะคะ มีมะม่วง6ผล เพราะนั้นเราก็จะเขียนว่า 11 ต่อ 6 และถ้าเขียนเป็นเศษส่วนก็คือเศษ 11 ส่วน 6 นะคะ และถ้ามังคุดต่อผลไม้ใช่ค่ะ มังคุดมี 5 ผล ผลไม้ทั้งหมดมี 11 เพราะนั้นก็คือ 5 ต่อ 11 นะคะ เขียนเป็นเศษส่วนคือเศษ 5 ส่วน 11 นะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนคงจะไม่สับสนละนะคะ เข้าใจเป็นอย่างดีนะคะ เพราะนั้นนะคะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ วันนี้จบกันเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน สวัสดีค่ะ